ผมจะทำเรือดำน้ำครับพี่น้องประชาชนทุกคนตามคำสัญญานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมซื้อมาแล้วเพื่อกองทัพของเรานะจะได้เดินต่อไปข้างหน้าได้ หมอบไปสัตว์หมอบผมขออนุญาตนะครับเอาเรือดำน้ำลงสู่น้ำนะครับให้พี่น้องสู่สายตาพี่น้องประชาชนได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคน วันนี้ผมแป้งฝุ่น โอ้ย อะไรของมึงเนี่ยป๋าหวาน
มันท้องที่ผม
พอออกคลิปกูคลิปสองคลิปตามช่องตัวเองแล้วเป็นไง
ยังไงก็บอกป๋า
วันนี้ครับผมอยู่ที่ร้านเครื่องเสียง1วันแม็กนะครับหรือป๋าวันอยู่ปทุมเครื่องเสียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็เป็นเครื่องเสียงของร้าน1วันแม็กเนี่ยแหละนะครับใครที่อยากจะดูนี่มาดู โฆษณาให้เขานิดนึงพอนะครับก็
สั้นๆไม่กูจะด่ามึงอะสั้นๆ
แต่วันนี้เราไม่ได้มาทำเครื่องเสียงผมจะทำเรือดำน้ำครับพี่น้องประชาชนทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันก่อนที่ผมจะทำเรือดำน้ำผมต้องมีเงินทุนเพื่อที่จะซื้อเรือดำน้ำฝากไว้ด้วยครับ @168THAI นะครับเกมที่แนะนำนั่นก็คือเกม Candy Pop เป็นเกมผลไม้ที่สีสวยๆนะครับได้จริงและก็ได้ง่ายฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ @168THAI อย่าลืมแอดนำหน้านะครับสมัครใหม่รับโบนัสฟรีทันที 20% บอกว่ามาจากช่องแป้งฝุ่นจะได้รับโบนัสเพิ่มอีกของดีๆแบบนี้ โอ้ย ของดีๆแบบนี้ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาร่วมทำเรือดำน้ำกันนะฮะดูดิว่ามันจะออกหน้าตาเป็นยังไงดำน้ำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเราไปร่วม
ผมไม่รู้
<laughs> โทรไป
ฮัก มันสิหลายแล้วตอนนี้ แต่แค่ยังมีท่าที
ตามคำสัญญานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมซื้อมาแล้วเพื่อกองทัพของเรานะจะได้เดินต่อไปข้างหน้าได้ เพื่อเสียเวลาครับผมจะไปเยี่ยมเยือนพี่น้องประชาชนทุกคนนะที่อยู่ละแวกแถวนี้นะครับให้ได้ดูกันว่าการขับขี่ของเรือดำน้ำจะเป็นยังไง ไอ้สัตว์เลี้ยวไม่ได้ เอ้ยรถจะชนเรือดำน้ำผมขออนุญาตไปก่อนนะ เรือดำน้ำเรือดำน้ำครับพี่น้องประชาชน เอาเรือดำน้ำมาให้พี่น้องประชาชนได้ดูกัน ไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวจะดำน้ำเลย ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะ เรือดำน้ำนะครับ มีอะไรมากมายนะครับพี่น้องประชาชน หมอบไปสัตว์หมอบผมเข้าได้ไหม
นี่ไปไหน
ไปเยี่ยมประชาชน
เขาได้แลกต้องแลกบัตร
แต่ผมเรือดำน้ำนะ
เขาไม่ได้เขาไม่มีบัตรเขาไม่ได้
ผมไม่ให้กูเข้า เอา จักรยานตัดหน้าผมอะ ผมไม่มีตังค์ เอาพวงหนึ่งครับผมจะว่ายเรือผมนะเรือซื้อมาใหม่ แต่พอสาวก็ตัว
คอเลยก็ได้
นะวันนี้ผมออกเรือดำน้ำมาใหม่นะครับ ให้คนไทยได้ดูกัน วันนี้ผมเอาเรือดำน้ำมาให้ดูกันนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ช่วยกันช่วยกันนะครับช่วยกัน ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยชิบหายเลยครับพี่น้องประชาชนถามว่ากูทำทำไม เขาอยากให้รู้ไงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งนั้น ให้ช่วยกันครับพี่น้องประชาชน รถอย่ารถเยอะชิบหายเรือดำน้ำเป็นไง ดีไหมดี ดีแหละถ้าไม่ดีก็ไม่มีอะไร เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยผมเอาเรือดำน้ำมาล้าง
ไม่รับเรือมันน้ำครับ
อะไรไม่รับได้ไงผมก็มาล้างนี่ไง ไม่ล้างก็ไม่ล้างแค่นี้ก็ไม่ได้ น้ำมันตกเกแล้วพี่น้องประชาชนเติมน้ำมันใส่เรือหน่อย
ได้ครับผมเท่าไหร่ครับ
เต็มถังเนี่ยผมซื้อมายังไม่รู้เลยถังมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมว่าน่าอยู่ตรงนี้ครับพี่
ไม่ใช่อันนี้ขวดเหล้าอันนี้เติมได้หรือเปล่า
จำได้พี่
เติมตรงไหน
จำตรงนี้พี่
กูยังไม่รู้เลยเติมตรงไหน95เท่าไหร่
45ครับ
95 45และ91อ่ะ
ใช่ครับ 919ครับผม
ให้ดูกันนะครับพี่น้องประชาชนนะ ได้ดีผมจะมานะครับให้พี่น้องประชาชนได้ดูกันนะลดปัญหาต่างๆนะครับว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมนะครับพี่น้องประชาชนผมจะดำไปช่วยครับของมันต้องมีอ่ะ จะเฉียวเขา เอาโอ้โหน้ำท่วมผมดำได้สบายไม่มีอะไรมากมายผมเอาเรือมาผมจะดำช่วยพี่น้องประชาชน ดึง กลับรถเลยปั่นน้องโป่งแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนครับผมติดเกาะครับผมอยู่เกาะกลางนะทดลองประสิทธิภาพของเรือดำน้ำนะครับ ได้ ไปต่อครับสบายมากครับพี่น้องประชาชน ดำได้สบายเอาไปทำเรือดำน้ำนะเอาไปทำเรือดำน้ำจะได้ดำน้ำอย่างผมนะ ผ่านป้อมตำรวจอีกแล้วเร็วๆรีบๆหน่อย <laughs> ไอ้ช้าจังจัด ตำรวจมา หายตัว
อย่าย้อนสอนนะ
โอ้โห อย่าย้อนสอนนะอย่าย้อนสอน เก้า แกถามหวยว่าหวยออกอะไรก็จะไปเห็นหรือไงล่ะป้ายทะเบียนผมเนี่ย ครับผมช่วยกันช่วยกันพี่น้อง นี่คือระบบการทดสอบนะให้พี่น้องประชาชนได้ดูกันนะครับว่าเรือดำน้ำที่เราสั่งมามันใช้ได้จริงกองทัพมันต้องมีนะครับมีแล้วก็ต้องใช้งานได้นะครับเพื่อที่เราจะนำประเทศก้าวไปข้างหน้านะครับเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนนะผมขออนุญาตนะครับเอาเรือดำน้ำลงสู่น้ำนะครับให้พี่น้องสู่สายตาพี่น้องประชาชนได้ดูกันนะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ป่วยยังไง
ช่วย เฮ้ย
เป็นไง สวัสดีครับกูบอกแล้วใช่ไหมซื้อมาทำไมฮะเรือดำน้ำอ่ะเป็นไงเรือจีนซื้อมาทำไมมือสองอ่ะประโยชน์จะได้ไหมดำได้ไหมท่านดำได้ไหม
เดี๋ยว
เอาตังค์มาซื้อรถเมล์ดีกว่านะ
เอารองเท้า
เอาเรือดำน้ำหรือเอามึงก่อนดีวะ
เอารองเท้าขึ้นก่อน เอารองเท้าขึ้นก่อน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเรือดำ
ไอ้ไหนอ่ะเรือดำน้ำอ่ะอ๋อมันดำไปแล้ว
ไม่รู้อยู่ไหน เอาเรือขึ้นก่อน
โอ
ช่วยเลย้
ยเหี้ยลำบากจริง ซื้อมาลำบากจะซื้อมาทำควยอะไรเนี่ย
โอเคครับพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe